สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมขับรถอยู่บนถนน 24 ช่วงก่อนจะถึงอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ ผมวิ่งมาจากทางอำเภอ สังขะนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะถึงแยกอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับ มาดูถนนนะครับ ถนน 24 ช่วงอำเภอปราสาทนั้นจะกว้างขวางแค่ไหนนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมผ่านอำเภอสังขะนี้กว้างถึง 14 เลนทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูถนนของอำเภอ ปราสาทกันนะครับ นี่นะครับถนนบริเวณของอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับ ตรงนี้กี่เลนครับ 1 2 3 4 ข้างนอกอีกกี่เลนครับข้างนอกอีก2เลนนะครับ2หรือ3เลนนี่แหละครับ ไม่แน่ใจ1เลน2เลนน่าจะ2เลนนะครับ ตรงนี้4เลนนะครับข้างนอกอีก2ก็จะเป็น6เลนนะครับ1 2 3 โอ้3เลนเหมือนกันนะครับ ข้างนอกก็เป็นถนน3เลนเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็จะเป็น14 เลนเหมือนกันนะครับเหมือนกับอำเภอสังขะเลยนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาตรงแยกข้างหน้าก็จะไปจังหวัดสุรินทร์นะครับไปเมืองสุรินทร์นะครับเลี้ยวซ้ายไปอำเภอกาบเชิง ถ้าตรงไปก็จะไปยังอำเภอประโคนชัยแล้วก็ อำเภอนางรองหนองกี่ไปโชคชัยนครราชสีมานะครับ นี่คือถนน24ช่วงบริเวณอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับ กว้างขวางทีเดียวนะครับ14เลนเหมือนกันนะครับช่วงนี้ ก็ถือว่าเป็นถนนที่กว้างขวางทีเดียวนะครับ14เลนเหมือนกันนะครับ ทางนี้ก็จะไปเมืองสุรินทร์นะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับไปเมืองสุรินทร์ถ้าเลี้ยวซ้ายไปทางนี้ก็ไปอำเภอกาบเชิงนะครับตรงไปก็ไปอำเภอ ประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับ นี่คือสี่แยกอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับถนน24ครับ ตอนนี้ก็เลยไฟแดงมาแล้วนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณ อำเภอปราสาทนะครับ เลยปราสาทมาก็จะไปยังอำเภอ ประโคนชัยนะครับ ถนน 24 มุ่งหน้า อำเภอประโคนชัยครับ ถนนกว้างดีทีเดียวครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ